ย้ายข้างหลังเงียบข้างหลังเงียบ
เดินลงสนามมาเลยครับสำหรับ surin tts กับสวนป่าอะคาเดมี่โรงเรียนเมืองทีครับ สวนป่าอะคาเดมี่โรงเรียนเมืองทีโดยมีโค้ชท็อปนะครับเป็นผู้ฝึกสอนครับ ครับพูดถึงโค้ชท็อปก็เป็นน้าแท้ๆของสุภ
มาที่สี่สิบห้า สี่สิบห้าต้นหมาเองฮะเล่นง่ายๆมาตรงกลางสิบเก้า โยกมา เปิดมาลูกนี้ครับไม่ดีพอครับลูกออกหลัง อยู่ปกสองหนึ่งย้อนไปที่พิโรธอ่ะลูกนี้ ต้นหมา
ทำไมไม่ยิงซ้ายอ่ะต้องให้บอกอีก เลยยาม ดีดีดี แทงลูกแทงรวมเลยอย่าช้า อย่ามั่วดิ ไปไปเลยไปไปไป
ช่วงพักครึ่งเวลาทั้งสองคู่นี้นะครับ ทางคณะกรรมการจัดการแข่งขันจะทำพิธีเปิด การแข่งขันกีฬาช้างศึกคัพครั้งที่สิบสอง
ดึงมาดิ ดึงมา
โอ้ยโอ้โหโยนยัดเข้าไปไม่มีอะไรครับลูกนี้ออกข้างไปครับ
ผู้พลาดบ่อยแล้วผู้
เอาฮะท่านผู้ใหญ่ก้องเครียด
มันไม่ได้มันไกล
เล่นเซฟไม่ได้ เป็นปปกสองเจ็ดห้าได้ทุ่ม เกตอีกครั้งหนึ่งไปฝั่งซ้ายให้กับวิโรจน์วิโรจน์ออกขวาอาดิศักดิ์ย้อนหลังไป
ไปเรื่อยไปเรื่อยบิดเรื่อย
ต่อมาเองฮะได้ทุ่ม
เข้าไปดิบิดบิดเข้าไปเข้าไปบิดบิดเข้าไป
ย้อนมาให้กับสิบห้า สิบห้าย้อนหลังมาสี่สิบห้าโดยผู้เล่นหมายเลขสิบต้นมหาเฮง ผู้รักษาประตูสกัดบอลออกหลังครับ ได้คอร์เนอร์ปวกสองเจ็ด
ครับเป็นลูกเตะมุมของป
สกัดมาได้ ประธานสัมภาษณ์นะครับทุกทีนะฮะ ประ ในพิธีฮะท่านนายอำเภอปราสาทของเราฮะ กำลังจะเดินทาง
การช้างศึกในครั้งนี้ครับ
ขอยินดีต้อนรับท่านนายอำเภอของเราครับ มาร่วมชมการแข่งขันก่อนที่จะทำการเปิดนะ ผู้อาวุโสสนามสองของเรา ยังได้อยู่ ปวคสองเจ็ด ย้อนหลังมาให้เพื่อน โอตาเสียงเป่านกเวทหมด
จังหวะเป็นนี้เป็นสุรินทร์ทีเอสคาเดมี่ไหลออกมาด้านซ้ายไปไงประตูผู้สาประตูสวนป่าออกมาปิดมุมแม่จะติดโรงเรียนสวนป่าคาเดมี่ครับ
หลังจากจบคู่
ให้ให้เคลื่อนบอลเคลื่อนเร็วให้เร็ว
ยู สิบสามครึ่งแรกนะครับ เราก็จะทำการ
ไปเรื่อยไปเรื่อยไม่ต้องรีบ เคาะไปเคาะไปตามช่องกลางผู้ไปยัดไป พลิกไปผู้ขยับ
สุรินทร์ทีเอสครับได้ ระหว่างสวนป่าคาเดมี่กับสุรินทร์ทีเอสครับเป็นลูกเตะมุมของสุรินทร์ทีเอสตรงนี้ว่าไงโยนยาวเข้ามาให้ แม่
ปวคสองเจ็ดนะส่วนสนามเลยนะ อ้าวลูกนี้นะยังไม่เป็นประตูครับ
ยังอยู่ครับทางสุรินทร์ทีเอสครับ ขึ้นมา เป็นสวนป่าคาเดมี่ที่หมายเลขเก้าหมายเลขเก้าว่ายังไงครับติดสุรินทร์ทีเอสครับสุรินทร์ทีเอสว่าไงจี้เข้ามาแม่สวนป่าตัดได้ครับสวนป่า หมายเลขสิบว่ายังไงครับไหลหลังมาให้เพื่อน เพื่อนโยกมาด้านทางซ้ายให้เพื่อนเล่นไหนสิบมองหาเพื่อนไม่มีเพื่อนหมายเลขสิบสอง เรียบร้อยครับ บอลเสียได้ผู้เล่นหมายเลขเก้าเล่นหมายเลขเก้าเก้าบอลมาส่งที่ด้านกลาง ต้นไม้ทำการเปิดขึ้นมาให้ผู้เล่นหมายเลขสิบไม่ผ่านผู้เล่นของปคสองเจ็ดหมายเลขเก้า ปปคสองเจ็ดได้ ลูกทางด้านซ้ายโยกมาที่ด้านขวาว่ายังไงลูกนี้ด้านกลางว่าไงลูกโอ้โห ยังไม่ได้นะครับลูกนี้ยังข้ามคานออกไป ต้นไม้จะทำการเปิดลูกขึ้นมา
จานจาน เก็บบอลเอาบอลมาเอาบอลมา
ยังไงจี้เข้ามาจี้เข้ามามองเห็นเพื่อนนั้นปาดไปเพื่อนโอ้ พลาดนิดเดียวครับโอ้โหกับตันทีมเป็นลูกทุ่มของปวพสองเจ็ดครับ ว่าไงลูกนี้ลองได้ไม่ลองครับโอ้ด้านขวาเพื่อนเติมว่าไงเจอด้านขวาแล้วนี่ไงโอ้โหสามประตูยังดีอยู่ครับโอ้ได้เป็นลูกทุ่มครับ
จับบอลจับบอลเล่นแล้วเอาไปได้ไปได้ ไปวิ่งได้ไปลงไปได้ลงไปได้จานหนึ่งดึงดึงดึง
เป็นปกสองเจ็ดตัดได้
เก็บข่าวเลย
ที่ต้นมหาเฮงต้นมหาเฮงหมายเลขสิบเก้าว่าไงได้หรือไม่ หมายเลขสิบของต้นมหาเฮงหมายเลขสิบ ไหลที่หมายเลขสิบสองว่าไงสิบสองทันหรือไม่ คนหมายเลขสองต้นมหาเฮง
เอาถอดรองเท้ามานี่ขยับมาขยับมาในขยับมาในเลย
ดีครับติดต้นมหาเฮง ต้นมหาเฮง มาในกลางหมายเลขสิบ หมายเลขสิบมายังไงครับแม่กับตันทีม ทีมที่เข้ามาส่งให้เล่น
อำเภอปราสาท
เอาหน่อยวิ่งหน่อยวิ่งกลางออฟ
นิคมปิโตรเลียม
ไป ดูจังหวะดูจังหวะไปดูจังหวะดูจังหวะ
สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองสุรินทร์ ร้านปราสาทเจริญกิจ
ไปเร็วกว่า
กองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่สองสี่การไฟฟ้าอำเภอปราสาท โรงรับจำนำ
เอ้ยบอลแรกอ่ะพลิกมาพลิกมา
โรงเรียนบ้านนครโดย
ไป
ผู้อำนวยการสุเมธบูรณะ ขอบคุณปราสาทเซียงกงบริจาคน้ำ ยี่สิบห้า แพ็ค
ใจเย็นใจเย็นชัวร์
ลงมาเหมือนกันครับ ขอบคุณ
มาเร็วมาเองเร็วกว่าเร็วขึ้นมาเร็วขึ้นมา อ่ะเร็วใจเย็นใจเย็นจับบอลเข้าหาบอลดิ ออฟถอยทำไมออฟเวลาวิ่งมาน่ะ
เป็นทางด้านต้นไม้ เป็นลูกทุ่มของต้นมหาเฮงครับที่ทุ่มเข้ามา
เอาบอลตรงกลางปิ้นเอาบอล
หมายเลขยี่สิบเอ็ดทุ่มเข้ามา ออกหลัง
มาวิ่งมาดิ เอาบอลลงเอาบอลทีมทีมใหญ่บอลตก
แม่เรากลับมาดูเกมกันต่อนะครับปคยี่สิบเจ็ด
สู้เร็วกว่าสู้สู้หน่อย สู้หน่อยสู้หน่อย
มาครับต้นมหาเฮงลูกนี้เลี้ยงตัดเข้ามาหมายเลขเจ็ดหมายเลขเจ็ดจะครองบอลได้ส่งให้เพื่อนว่ายังไงลูกนี้เก้าสองจริงเลยครับ กัปตันทีมหมายเลขสิบ มองไกลเหมือนชินจิโอโนะของดีเลยครับของต้นมหาเฮงหมายเลขสิบ
จับบอลก่อนเงยหน้าดู
ดูมาให้หมายเลขสิบครับดูขาได้ครับหมายเลขสิบมองเพื่อน แปมาให้เพื่อนในกลางไม่ดีครับลูกนี้ไปยังไงครับออกขึ้นทางด้านขวา ขยับขึ้นไปด้านขวาว่าไงมองเพื่อนไม่โยนโยนมาทางด้านขวา ด้านกลาง
จับบอล
โอ้ต้นมหาเฮง
เอาบอลลงใจเย็นไป support ลีโอ support
ตัด ยังได้อยู่ครับปคยี่สิบเจ็ด โยนมาให้หมายเลขสิบห้าของต้นมหาเฮงต้นมหาเฮง
ดูจังหวะ
ให้แดนกลางว่ายังไงส่งมาให้ทางด้านกราบขวาเพื่อขวา เพื่อกราบขวาเปลี่ยนอิสวิงมาด้านซ้ายไม่ผ่านครับจะส่งให้หมายเลขสิบยังติดปคยี่สิบเจ็ด
ออฟวิ่งหาบอลหน่อยดี
ครับกลายเป็นลูกทุ่มของต้นมหาเฮง
จะพัฒนาต้องเรียนรู้
ต้นมหาเฮงพาบอลขึ้นมาโดยหมายเลขสี่สิบห้า ขอบคุณมากๆครับ ผู้เล่นทั้งสี่ทีม สำหรับทีมต่อไป